เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะมันเกิดขึ้นได้เสมอ เดี๋ยวเอาไดร้อนเป่านิดเดียวเนี่ยก็หายแล้วครับผม ก็คือคุณพี่สุดหล่อคนเนี้ยเขาเนี่ยได้มาแต่งรถกับทาง Racetec ก็จัดเป็นชุดให้ไปมิวชุดใหญ่ชุดโตเลยแหละ ก็เดี๋ยว Racetec อ่างศิลาบางแสนจัดให้ เริ่มแรกเนี่ยก็ขอ wrap ปิดรอยไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยก็ทำการถอนการติดตั้งโช้คอัพชุดเก่าเนี่ยออกมาจากตัวรถครับ เริ่มทำการ setting โช้คอัพสตาร์ปรับเกียร์พร้อมก็ใส่แรงม้าเข้าไปที่ตัวโช้คครับ และใช้เวลาติดตั้งเพียงไม่นานครับ โช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังพร้อมปีกนกปรับองศาก็ถูกติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อย ตัวโช้คเนี่ยเลือกใช้เป็น Head Di S Spec ครับ ปรับได้ 30 ระดับ feeling นุ่มหนึบขับขี่กระชับแน่นอนครับ และลดอาการยางกินด้านในด้วยแผนปรับ camber hard race ครับ ส่วน detail ในการประกอบล้อเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุ๊บโลกการเติมระปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดครับล้อเป็นโทนดำเนี่ยแต่กดแล้วใช้โช้คจะเป็นสีดำครับ ตัวล้อเนี่ยเลือกใช้เป็น Wake VF04 CV Black กว้าง 8.5 Offset 35 เป็นล้อ flow forming น้ำหนักเบาไข่ Wake Wheel โอบรัดด้วยยาง Bridgestone RE 004 235 40 R18 ยางดอกสปอร์ตเข้าโค้งนี่คมกริบจากนั้นก็ทำการประกบล้อเข้าที่ตัวรถครับ แต่ถ้าว่ารถไม่มีอาการล้อมันโล่งๆทาง Racetec ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ก็เลยทำการถอดชุดเบรกชุดเก่าพร้อมกับจัดชุดเบรก AP Racing ขนาด 6 pot hub กลางสีเงินลายจานไทย 3 ขนาดจาน 355มิลลิเมตรเพื่อแก้ปัญหาอาการล้อมันโล่งๆไปก่อนครับ ส่วน detail ในการประกอบชุดเบรกเนี่ยจะ